ข้างบนอย่างนี้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้สไปโนตัวนี้มันจะตีผมถึงหรือเปล่านะจังหวะเนี้ยนะแล้วเราก็ยิงไปเลยนี่ไง โอ้โหเป็นไงนะแล้วน่าจะบินสูงขึ้นอีกหน่อยนะเนี่ยนะ วิดีโอก็ไม่เป็นไรหวาดเสียวดีไว้น้อง อืม ผมว่ามันตีผมถึงแน่เลยว่ะคุณผู้ชม กลัวจังเลย อุ้ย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 กูว่าแล้ว กูว่าแล้วนะครับผม ว้าวดูบรรยากาศในเกม Ark Survival ก่อนเลยน้องโอ้โห นี่เป็นไงมีอโลด้วยแม่แล้วก็มีทีเล็กไล่กัดพาราซออยู่ตรงนี้กินเข้ามา เรียบร้อยผมพาราซอตายหาเรียบร้อยเออพูดถึงวิวก็ช่วงนี้ยอดวิวตกแค่แม่ยี่มันต้องจับสไปโนแล้วไอ้น้องเอ้ยนี่โอ้มาแล้วครับผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้ครับเราก็อยู่ในเกม Ark Mobile หมูบูตอนกันอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในนกทาเปจารานะครับผมแล้วก็วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาจับเจ้าสไปโนนี่เลยเวลสี่ร้อยห้าสิบนะครับโอ้โห มาไงวะเนี่ยนะครับผมอยู่ดีๆก็มาโผล่อยู่ตรงนี้ได้เลยเราจะมาจับกันแบบโหดกันเลยน้องจับแบบคนปกติเขาไม่จับกันหรอกนะเดี๋ยวทาเปจาราตัวนี้เลเวลสิบห้าเองแบบโอ้โหน้อยเกินไปนะ มา วันนี้เราจะจับสไปโนแบบโหด ไม่ใช่กง แล้วก็ไม่วิ่งยิงด้วย มันจะจับยังไงวะนะฮะโอเค นี่เลย เดี๋ยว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 นกผมอย่าทำอย่างงี้กับผมโอ้โห ไม่นะอะไรของมันมาโอ้โคตรเซ็งเลยมาโถ่เอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ลงมาทำไมล่ะเนี่ยกดผิดนะครับคุณผู้ชมโทษทีโทษที เกิดไหนวะเนี่ย เอาไรน้องเดี๋ยวเรามาเอาใหม่กันดิเมื่อกี้โอ้โหนกผมมันซื่อบื้อหรือผมวะหรือไม่รู้ว่านะครับผมหรือว่าอะไรกันแน่หรือเปล่านะฮะมาเลยน้อง เราจะทำการโดดจากนกแล้วก็ยิง grappling hook ใส่นกอย่างนี้นะครับผมนี้ทำให้เราห้อยตองแตงแบบนี้นะฮะ เป็นไง สเต็ปเทพนะครับผมแล้วก็ให้นก ต้องเป่านกหวีดให้นกตามมาก่อนนะครับผมมันถึงจะอยู่ข้างบนอย่างนี้นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าไอ้สไปโนตัวนี้มันจะตีผมถึงหรือเปล่านะจังหวะเนี้ยนะแล้วเราก็ยิงไปเลยนี่ไง โอ้โหเป็นไงนะแล้วน่าจะบินสูงขึ้นอีกหน่อยนะเนี่ยนะ วิดีโอก็ไม่เป็นไรหวาดเสียวดีไว้น้อง อืม ผมว่ามันตีผมถึงแน่เลยว่ะคุณผู้ชม กลัวจังเลย อุ้ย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 กูว่าแล้ว กูว่าแล้วนะครับผมโอ้ยบ้าเอาใหม่เอาใหม่น้องอีกสักรอบหนึ่งจะเป็นไรไปวะแต่ว่ารอบนี้แต่เสียงมันดังจังเลยวะเนี่ยเออดีเบาๆเสียงขึ้นมาแบบนี้หน่อยมาเราจะอยู่สูงหน่อยนะผมรอบนี้เราจะไม่ให้มันโดนตีแน่นอน หนียิงแก๊ปเป็นคุกเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม เออไม่อย่างนี้สิคราวนี้มันก็น่าจะไม่ถึงเราแล้วนะครับผมนั่นนี่เลยนี่นกเราก็จะจอดอย่างนี้ แล้วก็ยิงฟรีสิครับคุณผู้ชม โอ้โคตรสลาดหนียิงตูดมาเลย ตีเต่าอยู่นั่นแหละนะฮะช่างมัน อืมโอ้ยเต่ากระเด็นเลยบ้าเอ้ยตีโคตรโหด ตีแบบโหดร้ายมากโคตรบูตอนนะนี่ เฮ้ยโอ้โหหลบลูกปืนกูอีก เข้าไป นี่แน่ยิงตรงนี้ก็ได้โอ้โหตีเราไม่ถึงเลยสิน้องได้แต่ยืนเอ๋ยตรงนั้นแหละเออนี่ วิธีใหม่แบบไม่ต้องเปลืองกง เฮ้ย วิ่งโหดเกินหลบลูกปืน จะไปไหนกลับมานี่เลยนะ ยิงดักโอ้โหไปโดนโคตรไม่แม่น ยิงดัก ไม่โดนเลยโอเคมันล่อเรานะครับผม มันน่าจะกลับมาอีกนี่ไงเห็นปะ ตอนนี้ปืนยาสลบผมก็อัพขึ้นจาก damage พันเจ็ดขึ้นมาพันเก้าแล้วนะครับผมเนื่องจากไปฟาร์ม เอ่อยาคูณสิบมาก็เลยเก็บมาด้วยนะครับ โชคดีนะฮะ โอ้ยอย่าวิ่งได้ไหมโอ้ขอร้องกลับมานี่เลยเร็วเร็วเร็วโค้งกลับมาเลยเลย รู้ว่ามึงล่อกู ตีกันมาเลยไอ้ อีโกโดดอนเออเดี๋ยวเราจะยิงฟรีน้อง ไม่รู้อีกสักกี่ดอกถึงจะสลบ แต่ว่าอีโกโดดอนเป็นศพไปแล้วตอนนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยนี่แน่นี่แน่น้อง ถ้ามันวิ่งแล้วมันไม่กลับมาอีกนะครับผมแสดงว่ามันน่าจะใกล้สลบแล้ว เออเป็นไงล่ะมึง จะกลับมาไหม โอเคเดี๋ยวเราจะตามมันไปครับคุณผู้ชมโดยการดึง grappling hook ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นนกอย่างนี้นะฮะ โอ้จับแบบบูตอน มาพี่โค้งมาแล้วน้องพี่ไปใส่ชุดเกราะด้วยนะโคตรหวาดเสียว มาแล้ว สวัสดี โค้งมารอบนี้ เราไม่น่าจะโดนกระทืบ ข้างหน้ามีทีเล็กอยู่นะครับ อุ้ย นี่ไงไม่รู้ตัวหรือเปล่าไม่รู้ตัวหรือเปล่าพี่อยู่ข้างหลังไอ้น้อง ยังไม่รู้ตัวหรือเปล่าวะ นี่แน่ อุ้ยสลบแล้วนะครับคุณผู้ชมล้มไปแล้วเดี๋ยวดูทีเล็กนี่ก่อนสำรวจสำรวจ เวลอะไรวะเนี่ยเวลสิบห้าเองตีกับไอ้ดีอยู่อุ้ยอุ้ยใครจะสู้ เอาแล้วใครจะตายใครจะอยู่เอาเรียบร้อยผมทีเล็ก สู้ไอ้นี่ไม่ได้นะครับผม อ่อนเกินเนาะ ใช่ไหมไอ้ทาเบจลา โคตรไก่อ่ะเออ ตัวนี้พาราเซอร์จอดอยู่นะครับผมแล้วผมเคลียร์งูก่อนแป๊บหนึ่งนะ งูแล้วมันอาจจะกลับมากวนใจ งูแม่งเลื้อยได้แม้กระทั่งก้อนหิน มันก็ต้องจัดการมันก่อน เดี๋ยวไปดูชมหน้าคนที่ฆ่าทีเล็กตัวนี้กัน นี่เลย สองคู่หูดูโอ เจ้า แองไคโลซอรัส นี่เลยครับผม สุดยอด พวกแกเป็นคนลมทีเล็ก มา เดี๋ยวเรามาดูสไปนูของเรากันหน่อยดีกว่า นี่ จอดอยู่ตรงนี้ นอนแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ยาคูณสิบให้มันไปเลย ผมลืมไปแล้วว่าสไปโนกิน kibble อะไร เดี๋ยวผมจะไปดูในโดโดเด็กแป๊บนะครับคุณผู้ชม โหลดเถื่อนฮะ โดโดเด็กโหลดเถื่อน ไม่มีใน Play Store แล้วไอ้น้อง ผมโหลดเถื่อนมานานแล้ว อืม ดูแป๊บนึงนะ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเจ้าสไปโนกิน kibble อะไรอะนะ มันก็กิน kibble นุกกิฟฟินนี่แหละ เอ้ย ไม่ใช่ กิฟฟินมาเลย โอ้โห กินโคตรแพงเลยมากเลยนะฮะ กินนุก kibble อาเจนทวิตนะครับ เออ อ่ะผมใส่ยาคูณสิบเข้าไปแรกก็ใส่ kibble เข้าไปเลย นี่ไง จะกินกี่คำกันวะ ขอร้องอย่ากินเยอะ เพราะว่าพี่ไม่มีงบประมาณ พี่จนมากตอนนี้ ยอดวิวพี่ก็ตก <laughs> ตังค์พี่ก็ไม่มีน้อง มา พี่จะเอาเนื้อดิบให้เองแล้วกัน นะ โอเค โอ้ ดูสีซะก่อนครับ สีเขียวนะครับผมนะท้องก็จะเป็นสี ออกแบบว่ายังไง น้ำตาลนะครับผม แล้วก็มีครีบตรงนี้ด้วยนะครับผม นี่เป็นไง ตรงหางก็แลดูสัตว์ประหลาด เออ ไอตัวนี้โคตรน่ากลัว แต่ว่าหัวนะมุดเข้าไปในดินแล้ว ไม่ชอบให้มันบั๊กอย่างนี้เลย อยากให้มันนอนกองในก้อนหินนะครับ เหมือน Ark Ascended นะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มมีโปสเตอร์ออกมาใน Ark Ascended นะครับผมใน พี เอส ห้า นะ ก็ไม่รู้ว่าจะลงให้วันไหนครับ แต่ใน พี ซี ลงไปอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับผม เออ ผมก็รอเล่นใน พี เอส ห้า นะฮะ แม่ไม่รู้ราคาจะเท่าไหร่นะ แต่ขอร้องอย่าแพงเลยแล้วกัน เออ ขอร้อง เฮ้ย จะกินแล้ว โอ้ย บ้าเลยนะครับผมนะ น่าจะต้องได้ซื้อมาอีกแน่นอน kibble kibble โต๊ะ kibble กูอยู่ไหนวะ โอ้ เก็บไปแล้ว โถลืม โทษที เออ ซื้อมาอีก kibble อาเจนทวิต ห้าสิบคะแนน มา โอเค ใส่ kibble เข้าไป แตกเข้าไปน้อง นี่ ห้าอัน ทีนี้เราก็เฝ้านะครับผมนะ รอจนมันตื่นเลยนะ เดี๋ยวไปอาละวาดแถวนี้ก่อนก่อนดีกว่า ทีนี้น่าจะมีงูให้ยิงหรือเปล่า งูอยู่ไหน ใกล้ๆบึงแถวนี้ ดีโล โอ้โห ไอ้น้อง เสียชีวิต เฮ้ย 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 แมลงน่ารำคาญ ไอ้ตัวนี้มันล้างแค้น ไว้ร้อยชาติแล้วกันเลยน้อง ไอ้แมลงพวกนี้เราต้องเก็บให้หมดนี่ไม่งั้นมันจะเกิดมาใหม่พอเราวิ่งออกจากตรงเนี้ย โคตรบัก เฮ้ย งูมันอยู่ไหนวะ ได้ข่าวว่างูมันให้เนื้อน่องนี่หว่า จัดการเลย งูฮัลโหล snake snake ไม่เห็น snake เลยนะครับ <laughs> snake กี่บ้าเอ้ย โอ้โหเมื่อไหร่สเปโนเราจะตื่นวะเนี่ย รอรอนะครับคุณผู้ชม นี่เลย ไอ้น้องโอเคครับผมตอนนี้สเปโนของผมจะจะกินอีกคำหนึ่งแล้วก็จะตื่นขึ้นมาแล้วนะครับผมนะเออตื่นมาแล้วนี่โอ้ยตาสีแดงตัวสีก็เขียวไอ้น้องผมตอนนี้ผมก็ได้เอาอานมันมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บ kibble ไว้แล้วกันเนาะก็ให้มันไปกินเนื้อปกติเอาเนาะแล้วก็เก็บ kibble ไว้ทำชิปเออนี่ นี่แน่ใส่อานเข้าไปแล้วนะครับผม หนีเป็นไง โว้ยสไปโนโหด มาละ จัดเลยเอาเนื้อไปกินก่อนแปดเนื้อไอ้น้อง แล้วก็เราจะปรับให้นกเราตามมาเป็นแบบไฮ จะได้ไม่ต้อง เอ่อเหยียบคอกันเองอะนะ <laughs> โอเคขึ้นมาแล้วครับผมตอนนี้ผมขี่สไปโนคุณผู้ชม ว้าว ว้าวก็มีท่ากัดธรรมดานี่แน่ โอ้กัดแรงได้บ้างเนี่ยโอ้โหกัดแล้วก็ผลักไปข้างหน้าด้วยนะครับผมนั้นจะเป็นท่ากัดแบบนี้นะครับนี่เลย โอ้ยโหดโหด โหดโหดอยู่ในน้ำยิ่งโหด โอ้ยวิ่งอย่างเร็วคุณผู้ชม ดูสิ โอ้โหอย่างเท่เลยครับผมตัวนี้เป็นไงล่ะตัวนี้ได้สเปโนโหดมาแล้วนกแทบบินตามไม่ทันนะฮะ มาเรามาใช้ skill ที่สองกันเลยดีกว่าเลื่อนลงข้างล่างโอ้ยคำรามแล้วก็เลื่อนลงข้างบนจะเป็นการยืนสองขาว่ะ เย็ดอุ้ย ยืนสองขาก็ได้นี่มันคนหรือสไปโน แล้วก็ถ้าโจมตีในท่านี้นะครับมันก็จะเป็นการตบนะครับโอ้โหตบแหลก ตบแหลกหมดนะครับคุณผู้ชมแต่ก็จะวิ่งช้าอยู่นะครับผมนะแต่ว่าตบแรงขึ้นแน่ๆนี่โอ้โหโอ้โหโคตรแรง อืมมอดช็อปมอดช็อป นี่แน่นี่แน่ตีให้ตายเลย งูมันจะกินเตาเฮ้ยงูมันจะกินหมู เราต้องกินหมูก่อนงู เอาล่ะ คาโน่ตัวนี้ไม่รู้เวลอะไรนะครับผมแต่เราจะใส่มันเลยก็ดี อืมอืมโอ้โหสองทีเท่านั้นนะเสียชีวิต โอ้โหโหด ตบแรงเวอร์ นี่ขนาดไม่ใช่บักกล้องเลยเนี่ยไอ้น้อง โคตรสุดนี่แน่ อ่ะให้มันเดินสองขาดิ โอเค ลมเดินสองขาครับตอนนี้ก็วิ่งเร็วมากเลยนะครับแล้วก็กินปลาได้ด้วยนี่แน่อืมอืมกัดพวกปลาสาเลยพวกนี้ ปีรันยงปีรันย่าลอยน้องนี่ตายให้หมดตายให้หมด มากัด skill กระดุงกระดูกหักกระดูกหักอะไรไว้อะไร นี่ไง ว่าปิรันย่าตัวนี้น่ารำคาญว่ะ เปิดโหมดโหดเลยนะ อือเปิดโหมดโหดเลยนะ อืมอืม มาสไปเดอร์นี่วางไข่ลอยน้ำด้วยนะครับผมโอ้โห ไข่มันบินได้ด้วยเว้ย เฮ้ยอือเก่ามากมั้งล่ะเก่ามากมั้งล่ะ นี่แน่ตายไปเลย รู้สึกว่าเราจะเห็นทีเล็กแถวๆนี้แต่ว่าผมขอเก็บไข่สไปโนก่อนแล้วกันแล้วก็มีฟักทองตัวนี้มาเกิดด้วย ฮาโลวีนยังไม่จบ นี่เก็บอุ้ยอุ้ยตกใจแม่งเอ้ยโอ้ ตกใจสไปโนตัวเองนะครับผมก็นึกว่ามีตัวมาเสือก ผมยิ่งมันได้ใส่ชุดเกราะอยู่ด้วยแม่น้อง คอมปี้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 มันจะไล่ขบตัวสไปโนผม อือ อือตาย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น มา เราจะมาลุยกับทีเล็กหรือเปล่าแถวๆนี้มีทีเล็กไหมโอ้นี่ไงทีเล็กที่เราอยู่เห็นอยู่ มาโอ้ยไข่สไปโนอีกแล้ว ต้องเก็บเอาให้หมดนี่เป็นไข่อะไรทีเล็กหรือเปล่า ไข่ตัวทีเล็ก ว้าวว้าวเออโอ้ยสารเลวเอ้ยแม่งไอ้เลว แกนะแก มังอาจจริงๆเลย กินจริงๆเลยพวกสายหลอยเนี่ยแหม่ โอ้เก็บไข่นิดเดียวก็ไม่ได้ ได้เลย เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้น้อง เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้น้องโอ้ยโอ้ยตัวโหดมาแล้ว เทพเจ้า กีกระหมอกขนาดมาเลย อุ้ยมึงทำกูเหรอ เอ้ยอย่าวุ่นวายเถอะดิเว้ยเออ เอออย่าวุ่นวายเถอะดิพวกนี้เกมเทมากมั้งไอ้น้อง มา พวกแกไอ้ข้างหน้านี้ สารเลวชาติชั่ว มานี่เลย อือบังกล้องหน่อยเป็นไง นี่บังกล้องหน่อยเป็นไงเป็นไงนะมึง กูทำอะไรกันไปโนกูโอ้ยมาแล้วมาช่วยแล้วอุ้ยโอ้ยตายหมดแล้วนะครับโอ้โห ยังไม่ได้มาช่วยเลย นี่เราต้องเก็บไข่ของของเรา เก็บไข่ในกระเป๋าเราดิ กระเป๋าเราอยู่ไหนวะ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะเสียชีวิตตรงนี้นะนี่ไง โอเค เราเก็บกระเป๋าเราเรียบร้อยเราจะกลับบ้านกันคุณผู้ชม มา ตามนี่เลยไอ้น้อง ทั้งหมดตี้เรา ตอนนี้กีก้าเรา level up up มาก่อน โอ้ บอนโตตัวนี้ก็มันน่าจริงเลย ลุยเลย let's go จัดการมันไอ้น้อง จัดการมันไอ้น้อง พี่สั่งลุยแล้ว แต่ทำไมไม่ยังไม่ไป ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย attack target ได้ไหม let's go วู้ฮู้ เอามาเลยมาเลย อือเอามาเลย เอามาเลย เก่ามากมั้ง นี่แน่ เรียบร้อยครับผม เสียชีวิต ทั้งซาเปจราทั้งกีก้างเราก็ได้ลุมกระทืบพวกมันนะฮะ โอเค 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 ใจเย็น ใจเย็นนะน้อง มา เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันคุณผู้ชม ไป ตอนนี้กำลังจะมืดค่ำแล้ว เดี๋ยวพี่หลอก เดินตามมาเลย อุ้ย ฟักทองข้างล่าง ดูกู ดูข้างหลัง ข้างหลัง อ่ะ พวกเองจอดรอตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวพี่ไปจัดการฟักทองแป๊บหนึ่ง อืม ฮาโลวีน อึ๊บ อึ๊บ โอเค ได้อะไรมาวะเนี่ย ดูแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ ได้เป็น skin ได้เป็น skin หมวกมานะฮะ เป็นแบบแมวๆอะไรสักอย่าง เนาะ ไปไปกลับกันสไปโน โอ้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 เย็น ได้กลับกันทุกตัว ไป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  let's go ถ้าวิ่งอย่างฮาคุณผู้ชม เออติดกีก้าติดกีก้า let's go เราอยู่ในน้ำเราวิ่งโคตรเร็ว นี่ไอ้กีก้าไหลมาเลย ไม่เป็นไร let's go let's go ถึงบ้านแล้ว <laughs> นกทำไมบินช้ายังเลยวะ ถึงบ้านมานอนเลย นอนเนี่ยเจ็ดชั่วโมง พักผ่อนให้เพียงพอไอ้น้อง อย่างต่ำเราต้องนอนเจ็ดชั่วโมงว่ะ ฮะ เสียใจด้วยเว้ย ตื่นมาตีอะไรกันวะเนี่ย โอ้ ตอนนี้ตีห้าว่ะ ตีห้าครึ่ง เดี๋ยวเรากินยาตาสว่างเลยดิ มันค่อนข้างมืดนะจ๊ะ โอเค นี่ โอ้โห สุดยอดเลยสว่างเลยทีนี้ โอเคครับผม ตอนนี้สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับการไปจับเจ้าสไปโนระบบโหดนะครับผม จับแบบคนธรรมดาไม่ชอบ ต้องจับแบบเสี่ยงตายนะครับผม ตายจริงๆนะครับผม ตายสองรอบเลยนะฮะ <laughs> สามเลยแม่ ตั้งตอนที่ไปขโมยไข่ทีเล็กนะครับ นี่เลย ตอนนี้เรามีไข่กินตลอดชีวิตเลยแม่ ไข่ลูกเล่อเลยนะครับผม ลูกมันเริ่มเลย โอเค นี่คือกองทัพในบ้านเรา มีทั้งอโลทั้งทีเล็ก โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ พี่กีก้า แล้วก็สไปโน แล้วก็ผม AonglyTV นะฮะ แล้วก็ทีเล็ก แล้วก็ อ่า ทีละตัว ทีละเบจารา เพอร์ทานอน นู่น บอนโตร แล้วก็ signature ของเราคือไอ้เต่าตัวนี้ คาร์บอนเมดตัวนี้นะครับผม ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็อัลโลซอรัส ทีเล็ก โอเค ทั้งหมดนี้ แล้วก็มาด้วย ก็กราบลาคุณผู้ชมไปเท่านี้เลยแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมบ๊ายบายน้อง ดูสมหน้า โอ้ย เท่หล่อเท่จัด โอ้โหโคตรตึงอะ